วันนี้ก็มาโปรดโยมอีกวันหนึ่ง มาถามไถ่สุขทุกข์ โยมเดี๋ยวเชิญนั่งตรงนี้นะ บุกคนนี้บุกขึ้นตึกล้างกัน เนี่ย นั่งเลยโยม
<laughs> พี่โชคขึ้นมาทำไม
นี่เยอะใกล้มานี่ใกล้
อ๋อ
อยู่มานานอย่างที่นี่
นานแล้วค่ะ10 กว่าปีแล้วค่ะ
โอ้10 กว่าปีบ้านไม่ต้องเช่า สบายเลย
<laughs> แต่ค่าน้ำค่าไฟจะเยอะหน่อย
ทำไมเยอะ
เพราะหนูต่อก็มาอีกที
อ๋อ
ค่าน้ำค่าไฟหนูเดือนตก3,000อยู่
เดี๋ยวพูดใหม่ดิ
<laughs> ตก3,000นะคะไฟเดือนละ1,000 กว่าบาท
ทำไมอย่างนั้น
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
อ๋อหมายถึงว่าทางเขาคิด
<laughs> ใช่ค่ะเขาคิด
อ๋อเพราะเรา
น้ำหนูยูนิตละ20 บาท ค่าไฟ7 บาท
อืม แล้ว
ไม่เสียค่าเช่าก็เหมือนเสีย
แล้วทำไมเราไม่คิดขยับขยายไปที่อื่น
<laughs> มันไม่มี ทุนไม่มีอะไรเลย เพราะลูกยังเรียนอยู่ ด้วย
นี่ค่าเช่าบ้านในกรุงเทพแพงไหมโดยทั่วๆไปในที่ไม่ได้เจริญมากเลย
แล้วแต่พื้นที่ ถ้าเป็นพวกห้องแถวพันกว่าบาทก็มี1,100 1,500ก็มี แต่มันจะสภาพไม่ดีต้องรับไม่ได้ใช่
ห้องเล็ก
ห้องเล็กเลยเราเคยไปดูแล้วนะ
ใช่ ค่ะ ถ้าเป็นหลังก็อยู่ที่ประมาณ5,000แล้วมันมีค่ามัดจำด้วยอะไรด้วย
อ๋อต้อง3 เดือนอีก
ใช่ค่ะ
หนักตรง3 เดือน
ค่ะ แต่นี่เดี๋ยวก็จะโดนไล่แล้วมั้ง เห็นเขาว่าจะโดนไล่แล้วค่ะ
แล้วมีลูกกี่คน
ของหนุ่มมี4 คนค่ะเขาอยู่ต่างจังหวัด เขา
4 คน
ค่ะ
ลูกอยู่ต่างจังหวัด
ต่างจังหวัดคนหนึ่งแล้วก็อยู่ที่นี่คนหนึ่งเขาไปทำงาน แต่เขาก็ไม่ได้ช่วยอะไรเพราะว่าเขาก็มีครอบครัวแล้วค่ะ
แยกไปแล้ว
ค่ะ คน
และที่อยู่กับโยมมีใครบ้าง
มี2 คนค่ะ
อ๋อมีลูก2 คนอีก
ค่ะ
ที่เรียนอยู่ไหม
เรียนค่ะเรียนอยู่วัดฉัตรคนหนึ่งแล้วก็ อยู่เทคโนพระราม6คนหนึ่งอันนั้นก็กู้กยศเรียนค่ะ
อ๋อ กู้เรียนแล้วก็เวลา ค่าใช้จ่ายนี้
ทำงานได้ถึงใช้หนี้เขาค่ะ แต่ว่า
กยศจะเป็นแบบว่า พอเราได้งานแล้วค่อย
ทีนี้ เขาเผื่อให้เป็นค่ากินค่ารถค่าอะไรด้วยไหมหรือว่าเฉพาะค่าเรียนอย่างเดียว
เขามีค่าเรียนค่ะค่าเรียนอย่างเดียว
แล้วไม่ได้มีให้กู้ค่าข้าวเลย
เขาก็มีให้ค่ะ
รวมหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เผื่อให้แล้วนะ
ค่ะ
กู้แพงไหม กู้ไปเท่าไหร่ที่เวลาเขาให้กู้ที
แล้วแต่เขาจะจ่ายค่าเทอมเพราะว่าค่าเทอมเขาจะเข้าทางโรงเรียนเลยอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เขาจะจ่ายทางโรงเรียนเลยค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ย
โดยไม่ได้ผ่านเด็กนะ
ค่ะ
กยศเขาลิงก์ต่อกันเลยนะ
ค่ะ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ทำงานเหมือนกัน
ตอนลงก็มีคนหนึ่งที่ยังต้องส่งอยู่ เรียนอะไรอยู่
เรียนเพิ่งเรียนป.2ค่ะ
ป.2วันเท่าไหร่ให้
50 บาท
50
ค่ะ
อยู่ในกรุงเทพยังว่า50บาท
ฮะ
เออ
ก็นี่แหละรับจ้างเขาอ่ะ
เออแล้ว
หนูก็ทำงานรับจ้างเป็นแม่บ้านไปบ้างไม่ไปบ้างช่วงนี้หยุดเยอะข้อมือไม่ดี ปวดข้อมือ
อ๋อโยมทำงานเป็นแม่บ้าน
ค่ะ
ไปบ้างไม่ไปบ้าง
ใช่ค่ะก็
อยู่ที่เดียวหรือว่าเวียนกันไปอะไรแห่ง
อยู่ที่เดียวค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่ไปเราก็ไม่ได้ค่าแรง <laughs> เราก็ไม่ได้
เราก็ถูกแล้ว เขาให้วันเท่าไหร่
300ค่ะ
ระวังนะระวังตกนะอย่าไปเบียดกัน
<laughs>
300ให้ลูก50แล้วตัวเองอีก แล้วส่วนสามี
เขาก็หาซื้อข้าวสารซื้อค่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟอะไรเงี้ย
อายุเท่าไหร่สามี
48ค่ะ
48แข็งแรงอยู่ไหม
ก็ไม่อะค่ะเขาจะเป็นแบบกระดูกสันหลังเขาเลื่อนเคลื่อนนะคะ เขาจะปวดหลังเรื่อยเพราะว่าเขาเคยตกเสาไฟอะ
อ๋อ
เขาจะปวดหลังเรื่อย
ปวดอยู่เรื่อย
ค่ะ
แล้วเคยไปหาหมอจัดกระดูกหมอ
เขาไม่กล้าไปค่ะ
อ๋อ
เขากลัวเจอโรคเยอะ
ทำไม ไม่หมอสมุนไพรเราเนี่ย
ไม่ได้ไปอ่ะ
บางทีเขาดึงเส้นให้กลับมาเลยปุ๊บหายเลยก็มี
แต่เขาเป็นมานานแล้วค่ะแต่ว่า บางทีเขา นั่นมากๆนั่งมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะปวด เขาจะปวดหลังค่ะ
แล้วทำงานได้ทุกวันไหม
ก็ไม่อะค่ะถ้าเขาปวดหลังมากๆเขาก็ไปไม่ไหวค่ะ
เวลาหยุดทีกี่วัน
<laughs> เป็นอาทิตย์เลยค่ะ บางทีก็ซื้อยาซ่อมเส้นมากินอะไรเงี้ย
แล้ว ต้อง ทุกเดือนไหมว่าต้องปวดทุกเดือนหรือว่าบางทีหายไปหลายเดือนแล้วมาปวด
มันเป็นบางช่วงอะบางถ้าเขาแบบ ทำนั่นยกของหนักอะไรหนักก็ไม่ได้อะเขาจะปวด
แล้วถ้าขับรถอย่างเดียวเป็นไหม
นั่งนานก็ไม่ได้เป็น
ฮะ
นั่งมากๆก็ไม่ได้
อ้าว
นะฮะถ้าคนเป็นโรคเส้น
ตกลงก็คือ คาดเดาไม่ได้เลยเนาะ
ใช่
สรุปว่ารายรับเดือนเดือนหนึ่งค่าน้ำค่าไฟ หมดพอดีไหมหรือว่ายังเหลือค่ากินค่าจ่าย
ก็พอดีแทบบางทีก็ไม่เหลือ อย่างวันนี้ก็ยังยืมตังค์ก็มาค่ารถมา พี่สะใภ้ก็โทรไปเลยบอก ให้มา
แล้ว ถ้าโยมไปทำงานทุกวันเงินจะเหลือไหม
เขาไม่ได้จ่ายทุกวันนะคะ
พอไหม
มันก็ได้แค่พอกินไปวันๆเพราะว่ากลับมาหนูก็ต้องเลี้ยงแมว <laughs> มีแมวมีไอ้นี่ตัวดำๆเมื่อกี้ตัว แล้วก็ซื้อข้าวซื้อกับข้าวซื้อข้าวสารซื้อกับข้าว
ห่วงแมวอีก
<laughs> ทำไงได้อาจารย์ก็มาอยู่แล้วด้วยแล้วอะค่ะ
และไม่เลี้ยงหนูด้วย เลี้ยงแต่แมวอย่างเดียว
<laughs> อืม
คนไม่ค่อยยุติธรรมเนาะ เลี้ยงแต่แมวเลี้ยงแต่แมวแต่หนูไม่เลี้ยง
<laughs> ไม่มีอะเพราะว่าเขาแมวมาอยู่ไม่มี
กลายเป็นหนูเลี้ยงแมว
<laughs> เขาไล่ก็ยังไม่รู้จะไปอยู่ไหนเหมือนกัน ทุนเราไม่มีเหมือนเขา เห็นเขาบอกจะโดนเดือนสองเดือนนี่ <laughs> หนูยังไม่รู้เหมือนกัน
เหรอ ถามจริงตอนนี้มีเงินติดบ้านไหม
<laughs> ไม่มีอะ ไม่มีหนูยืมเขามาค่ารถเมื่อกี้20 บาท แล้วต้องรอแฟนกลับมาตอนเย็นนั่นแหละมืดมืด
ว่าจะได้เท่าไหร่
ใช่ค่ะ บางทีก็หายืมเขาซื้อกับข้าวก่อนเพราะว่าบางทีก็มาดึกก็ไม่ทันซื้อกับข้าวอะไรอย่างเงี้ย
แต่แฟนก็ขับรถเหรอ
ค่ะ
แล้วขับรถนี้ได้ทุกวันไหม
ไม่ได้บางทีก็ไม่ได้
มีด้วยเหรอ
ค่ะ เพราะบอกเขาบอกเดี๋ยวนี้รถมันเยอะด้วยอะไรด้วย
พอขับทุกวันก็เริ่มปวดเอวอีก
ใช่ อย่างบางอาทิตย์หนึ่งจะหยุด2 วันอะไรเงี้ย <laughs> ประจำ เพราะว่าเขาบอกเขานั่งนานๆแล้วมันปวดหลัง กระดูกเขาจะเป็นรอยต่อเงื่อนกันแบบนี้ เคยกดให้เขา
ทำไมไม่ไปหา หมอที่เขาจัดกระดูกหมอแผนไทยเรา เยอะแยะไป เอาไม่เดี๋ยวจะมาแนะนำไปไม่ต้องเสียเงิน
ก็ไม่รู้จะพาเขาไปที่ไหนอะค่ะ
แถวปทุมเนี่ยใกล้ๆใกล้ไหมปทุม
ก็อยู่แถวตลาดไทย ตลาดไทย
อ๋อ
แถวตลาดไทยไกลไหม
ก็ไกลอยู่
ไม่ไกล ก็เนี่ยจากกรุงเทพไปตลาดไทยใกล้
ไม่
<laughs> ก็ไกลอยู่
ไม่แต่ถ้าไปเพื่อสุขภาพ
ๆไม่ต้องเสียค่ารักษา
มันก็ต้องเสียมันก็ต้อง
สักครั้ง
ไม่เสีย
ยอม
ฟรี
ค่ารักษา
ไม่ต้องรักษา
มันก็ต้องยอม
แท็กซี่เราก็มีอยู่แล้วขับไป ค่ารถก็ไม่ต้องเสีย
อืม
ไปดูว่า เขาดูเรื่องกระดูกเป็นยังไงแล้วว่า
รักษาฟรีไง
ถ้าเขาดึงได้หรือว่ามันขี่มันขบกันถ้ามันขบกัน หรือมันคด เราก็ไม่รู้ไป
เขารักษาฟรีไง ลูก
เคยไปเอ็กซเรย์ยัง
ไม่เคยอะค่ะเขารักษาตั้งแต่ตอนเขาเป็นแรกๆนะค่ะ
อ๋อเคยไปหาหมอหลวงแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ แล้วเขา วินิจฉัยยังไงหมอพอดูแผ่นเอ็กซเรย์
เขาบอกกระดูกมันเคลื่อนเฉยๆกระดูกมันเคลื่อนรอยต่อมันเคลื่อนกัน
ถ้ากระดูกเครื่องก็ต้องรอให้ มันเชื่อมกลับมาเรียก ตัวหินปูน
แต่เขาก็เป็นมานานแล้วนะเป็นมา10 กว่าปีแล้ว
ลองเชื่อหลวงพ่ออะฮะลองเสียสละเวลาวันหนึ่งเผื่อมันจะดีขึ้น
โรงพยาบาลอะไรคะ
เดี๋ยว
ถ้าสนใจให้เบอร์โทร
จะให้เบอร์โทร เอาไว้ให้คุยกับหมอดูและเล่าอาการให้หมอพิสิทธิ์ฟังดู เขาเป็นลูกศิษย์ ที่เขาช่วยแล้วก็เขาจะทำฟรีให้ บอกว่า มาในนามของ ท่านเจ้าคุณพระราชวชรญาณรังสีท่านแนะนำมาก็ แล้วก็ฟรีให้
ค่ะ
ไม่ต้อง เผื่อลองดูถ้ามัน ถูกโรคครั้งเดียวมันก็ดีขึ้น ไม่ต้องไปทรมาน
แล้วถ้าอย่างหนูเปิดปวดตามข้อตามอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะ
แม่ไปหมดเลยถ้าไปก็ไปสองคน
ไปหมด
เพราะตอนนี้มือหนูทำอะไรไม่ค่อยได้
นั่นแหละ
อ๋อ
ไป
อืม
ดีเลยไปสองคน
ลองดู
อืม ตอนนี้ทรมานมากปวด เนี่ยหนูปวด
อืม
ปวดตามข้อ
มันเป็นได้หลายอย่างหนึ่งเกี่ยวกับสารอาหารถ้ามันเยอะเกิน เบาหวานไขมันน้ำตาลมันก็ทำให้เลือดหนืดพอหนืดปั๊บมันก็เป็นได้หมดทุกโรค
หนูเพิ่งมาเป็น
น้ำลงน้ำเหลืองถ้ามันเสีย
หนูเพิ่งมาเป็นนี่แหละเดือนนี้แหละ ป่วยก่อนแล้วมาเป็น
และ เป็นความดันด้วยไหมล่ะ
เป็นค่ะ
ดันสูง
ความดันสูงค่ะเป็นมันนะ
นึกแล้วแต่ว่าเลือดข้น
อ๋อเหรอครับ
มันต้องแก้ที่เลือดก่อนแก้
อื ม
ระบบ ทานน้ำเยอะไหม
เยอะค่ะ
ประมาณกี่ลิตร
ก็ขวดใหญ่ประมาณ2 ขวดค่ะ
ก็2 ลิตร กินหวานเยอะไหม
ไม่ค่อยเท่าไหร่ หนูก็ไม่ค่อยกินเท่าไหร่ขนมหวาน
กินมันเยอะไหม
แต่ถ้าเป็นน้ำมันนี่ทุกวันนะคะทำกับข้าวจะใช้น้ำมันตลอด
น้ำมันอะไรใช้
น้ำมันพืชอย่างเงี้ย พวกมรกตพวก
ก็ไปศึกษาดูกันว่าน้ำมันอะไรที่เรากินทุกวันที่มัน พอกเกาะ ตามผนังเลือดเราพอนานเข้า ถ้าเลือดเรามันข้นแล้วเมื่อไหร่ก็ โรคมาหมด เป็นได้ทุกโรค เอางี้เดี๋ยวหลังไมค์อาตมาจะให้ไปหา ไปดู เดี๋ยวให้เขา ดู บางที ว่าใช่ไม่ใช่แต่ครั้งเดียวก็ไม่เสียเวลามากนะ อ่ะงั้นก็ช่วยเหลือไปสัก 20,000 เอารับไป 20,000
ค่ะ
เผื่อโดนไล่ที่ด้วย
ขอบคุณมากค่ะ ค่ะค่ะ
จะได้มีค่าแปรเจียให้เขา
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
เอาข้าวมา8 ลูกก็ได้ เอาวิทยุมา
ค่ะ
ได้ฟังธรรมบ้างไหม
ฟังค่ะ เปิดฟังประจำ
ฟังพระท่านเทศอะไรบ้างที่จำได้
ก็ฟังไปเรื่อยค่ะ
ทำชั่ว
ทำ
ได้ดีไหม ฮะ
<laughs> ไม่ได้ค่ะ
ไม่ดี ทำไมทำชั่วไม่ได้ดี
อืมไม่ได้แล้วค่ะ
และทำดีได้
ทำดีบางทียังไม่ได้เลย
<laughs>
บางทีมันได้แต่อาจจะส่งผล
ใช่มันอาจจะไม่ดังใจแต่มันดีมันเห็นผล
คำบางคนบอกทำดียังไม่ได้ดีหนึ่ง ความดีเราอาจจะยังน้อย ยังไม่พอ สอง เราทำดีไม่ถูกคน
ใช่ค่ะ
สาม ทำดีไม่ถูกเรื่องอีก บางทีก็บอกว่า ยุ่ง นะก็
ค่ะ
สุดแล้วแต่แล้วว่าไป
เพราะหนูเคยเจอกับตัวมาแล้วค่ะ
ช่วยเขาทำไมอะไรก็สุดแล้วแต่
ใช่ค่ะ
เขาบอกอย่างโง่ทำไมก็สุดแล้วแต่ก็
ได้เข้าตัว ใช่
แล้วก็สี่บางทีไปเจอ คนที่ไม่ดี คนรู้จักบุญคุณคนแล้วก็ห้าก็คือ บางคนเป็นคู่อริเก่า
อืม
ที่เรา
หนูก็คิดแล้วว่าเขาเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา
ระลึกไม่ได้ ถ้าคิดอย่างนี้แต่ว่าความดี ยังไงก็ต้องนำพาเราไปในสิ่งที่ดีไม่งั้นพระเจ้าคงไม่สอนพระเจ้ารู้ไหมกว่าจะตรัสรู้เนี่ยสี่อสงไขยแสนกัป กว่าจะตรัสรู้เมื่อตรัสรู้แล้วพระพุทธเจ้าจะไม่กล่าวอะไรที่ไม่มีประโยชน์และไม่กล่าวอะไรที่เป็นคำ ลอยๆหรือคำเท็จฉะนั้นให้เชื่อพระเจ้าไว้นะ
ของหนู <laughs> ของหนู
ให้เชื่อพระเจ้าไว้
เอมโทรมาจะไปรักษาจะไปหาหมอ
อ้าว เราจะหาหมอ
ตาเขาอักเสบ
อ้าว เปิด เนี่ยพอเปิดเนี่ยเทค1สวดมนต์เช้า เทค2สวดมนต์เย็น เลข3จนถึง387บรรยายธรรม
โย โส ภะคะวาอะระหัง
นี่เสียงหลวงพ่อ
อ๋อค่ะ
สัมมาสัมพุทโธ
เพราะที่สุดในสามโลก
โต เยนะภะคะวะตาธัมโม
ถ้าฟังธรรมตั้งแต่กันที่ 3
สุปฏิปัน
เลข3ถ้ากันที่10ต้องกด2ครั้งนะ10ถึง99นะ
ก็ได้เวลา
กันที่100ต้องกด3ครั้ง100
ของการฟังธรรม
แต่ไม่เกิน3 8 7หมด
ก็ใน
นี่นะ
โอกาส
นี่ แบมือรับ วิธีใช้ก็เสียบปลั๊กเลย
ค่ะ
นะเสียบปลั๊กไปเปิดไปด้วย แล้วก็พอเปิดไปก็จะชาร์จไปในตัวมีฐานแห้งอยู่ข้างหลังเป็นสีฟ้านะ แล้วก็เวลาพอเราชาร์จทั้งคืน อยากจะฟังที่ไม่มี สายไฟเราก็ถือไปฟังได้ นะนี่ก็เป็นการ สองระบบฟังไปชาร์จไป อ้าวญาติโยม1 นาทีก่อนจะจบรายการนะ โยมก็ให้เห็นครับว่ากัมมุนาวัตติโลโก สัตว์โลกนะย่อมเป็นไปตามกรรม กรรมก็คือการกระทำไม่ว่าเราจะทำดี หรือทำไม่ดี เร็วช้า กรรมนั้นก็จะมีผล หลายคน ก็ยังสงสัยว่าเอ๊ะทำดีทำไมฉันไม่ได้รับความดี ทำไมทำดีแล้วฉันยังไม่เจริญทำไมฉันทำบุญแล้วฉันยังไม่ได้ ตามความปรารถนาที่ฉันประสงค์ โยม ใจเย็นไว้ถ้าโยมคิดอย่างนั้นจะมา ให้โยมคิดตามกันว่า สิ่งที่เราเคยทำชั่วมีไหมมีและผลชั่วนั้นก็ยังไม่มาเหมือนกันใช่ไหม หรือบางอย่างผลชั่วนั้นก็มาแล้ว มันก็เหมือนกันที่บอกบางคนทำดีแล้วกรรมดียังมาไม่ถึง มันก็เหมือนทำชั่วบางอย่างความชั่วก็ยังมาไม่ถึงแค่นั้นทุกอย่าง มันมีเวลาและมีเหตุในสิ่งของกรรมนั้นๆที่จะส่งผลเราเพราะบางอย่างมันมีของเก่ามาหักล้างหรือของใหม่มาส่งเสริม มันก็เป็นแรงส่งแรงช่วย หรือแรงต้านหักล้างหักเหไปนะ ก็ให้เข้าใจกันตามเหตุ นะเอาละสมควรเวลานะก็ขอเจริญพร หนึ่งของเอาเสื้อผ้า มุ้ง ข้าว
ฮัลโหลแม่อยู่บ้าน
เอาหม้อหุงข้าว
แม่กลับมาธุระ
สมควรเวลานะ จะไปโรงพยาบาลนะเอาไป
ก็แล้วเลิกเรียนหรือยังอ่ะ
เดี๋ยว
โอเค
ใครลูกเหรอ
ลูกสาว
ป่วยเหรอ
ตาเขาอักเสบค่ะ
เอาเพิ่มอีก10,000ไป
เขาเรียนเชื่อม
เผื่อไปรักษาโรคอีก ยามเจ็บป่วยไข้ทุกข์ยากไป
อยู่บ้าน
สาธุแค่นี้นะให้ไป30,000